โอ้ยอย่าทะเลาะกัน เปิดหนังให้ดูแล้ว โอ้ยนั่งดูหนังเนี่ยก็เปิดหนังมาอย่าทะเลาะกันให้
มัน
เขานั่งดูหนังกันอยู่ เออนั่งเออ อย่ามากวน โอ้ยตั้งใจดูหนังหน่อย เออเขาสองตัวเขาเอ้ยเขาสองคนกับเบิ่งหนังอยู่เขาสวยไม่เอา
มึงไข่มันเบิ่งน้ำที่ไหลอีสวยน่ะ
เอาสวยมานั่งดูมา มานั่งนี่ โอ้ยจากอย่าไปสนใจมันนะลูกนะ ดูหนังวันนี้หน่อยเอาคือข้างวันนี้บอกเขาเจ้าเหยียบที่หมด นี่ไงไซบีเรียน เป็นไง โอ้ย ขยับขึ้นมาอีก มันนั่ง ขยับขึ้นมาอีกที่เนี่ย มันนั่งไม่ได้เอาดูทีเนี้ยอย่าจม เอออย่าจมน่ะเห็นไหมไซบีเรียนมาแล้วไซบีเรียนมาแล้ว โอ้ย ดูหนังต้องเงียบๆ ดูหนังเงียบๆ เบิ้งตัวอื่นเขาตั้งใจเบิ้งเขาสวยเป็นยังมา สวย เนี่ย สวยเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่รักสวยละ
มึงก็จับอีสวยนาง มันอยากได้ความรักน้ำขาดพอดีน่ะ
อ่ะเอาสวยมานั่งกับพ่อมา มานั่งกับพ่อมา
เออ
อืม
โอ้ยนี่
มึงลุกก็ได้ดอก
นั่นแหละ ล็อกเข้าล็อกเข้าที่พอดี
อ่ะ ดูหนังนะ อ่ะ ดูหนังด้วยกัน นี่ไง ตอนใหม่มาแล้ว
จบตัวนี้นะ
เนี่ย กูเล่นไม่ได้เบิร์มันจบแล้ว อืม เออ เกาพุงนะ เกาพุง เกาพุงนะ
สบายจังเลยนะ
บายไหม เออมีความสุขไหม
เออสบายจังเลยนะ
เบิร์ดเบิร์ดบ้านนั่งได้สองตัว
สบายจังเลยนะ
เพราะว่าตัวอื่นมันไม่อยาก อืม
สบายมากเลยนะ
สนุกไหมอ่ะลุกไปกินน้ำดิ อ่ะลุกสิ ลุก ลุกได้ไหม อ่ะสวยลุกได้ไหม สวยลุกได้ไหม
อ่ะอีสวยลูกได้กูว่าอีสวยลูกได้
อ่ะสวยลุกได้อ่ะสางลุกสิสางลุกเร็ว ลุก ลุกโว้ย
มันจะลุก
เงียบเงียบ
จะลุกได้ยังไง
อยู่ใจเย็นสางลุกเร็ว ลุกไปกินข้าวเร็ว
จะลุกได้ยังไง
สาก
แน่นขนาดไหน
สากลุก อย่าให้ไหมล่ะลุกสาก
แบบสิสิ่งที่ขยับได้ตอนนี้มีอย่างเดียวนะตาดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่อยากลุกแต่ลุกไม่ได้
สากลุก
อีสากเอียบมึกเอิกอยู่
สากลุกเร็ว ลุกสิ
เอาฮันนี่ เอาหยังเอาบ่ละลูกไผนอก
เอา เอา
สวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปเอามีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป
เออ เออเออ โอ้จังไรเลยวะ
เอานี่เอานี่
นี่
เอาหยังเอาบ่ละลูกไผนอกขึ้นมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมละคนรอจังอาย
โอ้ ยโคตรจังไรเลยมึงนี่นะ